รู้จักกับโซลาร์เซลล์ เด็กๆรู้ไหม เราได้กระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ยังไง มา ฉันจะอธิบายให้พวกเธอฟังนะ แต่ก่อนอื่นต้องทำความรู้จักกับแผงโซลาร์เซลล์กันก่อน โซลาร์เซลล์ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์นี้เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เรา โซลาร์เซลล์ทำมาจากซิลิคอนเหมือนในแผงวงจรคอมพิวเตอร์ ในโซลาร์เซลล์ชั้นซิลิคอนจะถูกประกบกันเหมือนแซนด์วิช แต่ละเซลล์จะถูกเชื่อมกัน 4 ด้าน ทำให้อิเล็กตรอนอยู่ในที่ที่เหมาะสม ทำให้เกิดชั้นของขั้วบวกและขั้วลบ เมื่อรังสีของแสงที่มีอนุภาคของพลังงานประกอบที่เรียกว่าโฟตอน จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอน ในสารกึ่งตัวนำจนมีพลังงานมากพอที่จะกระโดดออกมาจากแรงดึงดูดของอะตอม และเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ดังนั้นเมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ครบวงจร จะทำให้เกิดไฟฟ้ากระแสตรงขึ้น ผ่านหม้อแปลงไฟก็สามารถนำมาใช้เป็นไฟฟ้าตามบ้านเรือนได้ ถ้ามีโซลาร์เซลล์ที่พลังงานแสงมากพอ เราก็จะมีไฟใช้ได้อย่างยาวนานทีเดียวครับ